แหมตื่นเช้ามาใส่บาตรทุกวันเลยนะไม่ขี้เกียจบ้างเหรอไม่ขี้เกียจหรอกทำบุญก็ได้บุญนะฉันเป็นคนชอบทำความดีเพราะความดีจะคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงว่าแต่เองอ่ะมาใส่บาตรกับข้าสิไม่ดีกว่าเชิญเองตามสบายเถอะเชอะชอบทำตัวเป็นคนดีเป็นคนใจบุญฉันละหมั่นไส้จริงๆเลยบ่นอะไรแต่เช้าจะยายก็ยายข้างบ้านแล้วนะสิตื่นเช้ามาใส่บาตรทุกวันเลยสงสัยอยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนดีใจบุญมีศีลธรรมสินะชอบทำดีเอาหน้าอะไรแบบนี้ยายเห็นแล้วรำคาญลูกกระตาหมั่นไส้ยังไงก็ไม่รู้ใครจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะจะยายไม่เกี่ยวกับเราสักนิดเรามาทำจิตใจของเราให้สงบสุขดีกว่ายายจะคอยดูนะทำบุญมากขนาดนี้อยากรู้จริงๆว่าความดีจะคุ้มครองมันสักแค่ไหนฮึตอนเช้ามันต้องตื่นมาใส่บาตรเหมือนเดิมทุกๆวันฉันจะเอาตะปูโรยไว้ตรงทางเดินพอมันเดินมาจะได้เหยียบตะปูเรานี่ฉลาดจริงๆเลย <laughs> แค่คิดก็สะใจแล้วตายจริงวันนี้ฉันตื่นสายกว่าปกติดีนะที่พระท่านยังไม่มาบิณฑบาตคุณยายคะวันนี้หนูขอใส่บาตรด้วยนะคะได้สิจ๊ะมามามายืนใกล้ๆยายค่ะอ้อยเป็นไรเหรอจ๊ะแม่หนูหนูเหยียบอะไรก็ไม่รู้ค่ะเจ็บมากเลยฮะตายจริงหนูเหยียบตะปูเหรอเนี่ยใครก็ไม่รู้เอาตะปูมาโรยไว้ตรงทางเดินซะเยอะเลยตายจริงแล้วหนูเป็นอะไรมากไหมเนี่ยไม่เป็นไรค่ะดีนะคะที่คุณยายไม่เผลอเหยียบเข้าหลานไปทำอะไรมาทำไมเดินขากระเพกแบบนี้ล่ะหนูเหยียบตะปูจะยายตายจริงเหยียบตะปูเหรอหลานไปเหยียบได้ยังไงเนี่ยพอดีว่าวันนี้หนูไปใส่บาตรกับคุณยายข้างบ้านใครก็ไม่รู้เอาตะปูมาโรยไว้หนูไม่ทันได้ระวังเลยเผลอเหยียบเข้าเฮ้ยเป็นความผิดของฉันเองฉันทำให้หลานตัวเองต้องเจ็บตัวอะไรนะเมื่อกี้ยายว่าอะไรเหรอจ๊ะเปล่าจ้ะไม่มีอะไรเดี๋ยวหลานมานั่งตรงนี้นะเดี๋ยวยายทำแผลให้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าความดีจะคุ้มครองยายนั่นฉันต้องหาวิธีใหม่มาจัดการมันให้ได้เลยนี่พ่อหนุ่มฉันมีงานให้แกทำว่ามาเลยฮะป้าอยากให้ผมทำอะไรผมยินดีรับใช้ฮะฉันจะให้แกแกล้งเป็นโจรไปขึ้นบ้านหลังที่อยู่ข้างๆฉันแล้วสั่งสอนนางแกบ้านหลังนั้นสักหน่อยแต่เอาแค่เบาๆนะอย่าเอาถึงตายทำให้มันกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านหลายวันก็พอทรัพย์สินที่บ้านมันก็ห้ามขโมยนะเข้าใจไหมได้เลยฮะเรื่องแค่นี้สบายมากอ่ะนี่ค่าจ้างของแกเสร็จงานแล้วเดี๋ยวฉันให้เงินเพิ่มขอบคุณมากฮะตกลงเราต้องปล้นบ้านหลังไหนเนี่ยบ้านแต่ละหลังก็เหมือนกันไปหมดเลย งั้นบ้านหลังนี้ละกัน เฮ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง ฉันไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามแก อย่าถามมาก อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ถ้าแกอยากได้เงินอยากได้ทองหรืออยากได้อะไร แกก็ขนไปให้หมดเลย ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น แค่อยากให้แกเจ็บตัว ตบด้วยหลังปืนซะเลย ยายอย่าทำอะไรฉัน นี่แน่ โอ้โหเจ็บจังเลย ยายเป็นอะไรจ๊ะทำไมหน้าตาบวมเป่งแบบนี้ ก็เมื่อคืนนี้มีโจรมาขึ้นบ้านเรานะสิหลาน แต่แปลกมากเลยนะ มันไม่เอาทรัพย์สินอะไรไปเลย พุ่งเข้ามาทำร้ายยายอย่างเดียว เอ๊ะ หรือว่า นี่แกทำงานภาษาอะไรเนี่ย อ้าวป้า หน้าของป้าไปโดนอะไรมาฮะ แหมทำงานพลาดยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็เมื่อคืนนี้แกบุกเข้าบ้านฉัน ตบหน้าฉันซะบวมเป่งเลยดูสิ เพราะว่าผมขอโทษครับป้า มันมืดมาก ผมเลยมองไม่เห็นว่าเป็นป้า อีกอย่างบ้านป้ากับบ้านยายคนนั้นก็หลังคล้ายๆกัน อยู่ใกล้กันอีก ผมเลยสับสนนิดหน่อยครับป้า ฉันอยากจะตีจนกระจอกอย่างแกให้ตายซะจริงๆเลย โทษฐานที่ทำฉันเจ็บตัว จะว่าไปโทษแต่ผมก็ไม่ถูกนะฮะ เป็นเพราะป้าคิดร้ายกับคนอื่น เคราะห์กรรมที่ทำจนมาตกใส่ตัวเองไง ดังสุภาษิตอะไรนะ อ๋อ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวไง มีใครเคยเกลียดคนคนหนึ่งแบบไม่มีสาเหตุหรือเปล่า ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกลียด รู้แต่เกลียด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 มากๆ ฉันเกลียดเพื่อนบ้านของฉันมากเลย แหมทำตัวเป็นคนดีมีศีลธรรม เข้าวัดทำบุญ เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ถ้าจะเป็นคนดีขนาดนั้น ไปเกิดเป็นนางฟ้าเถอะอย่ามาเป็นคนเลย เห็นแล้วหมั่นไส้ ยายจ๋ายาย ว่าไงจ๊ะหลาน เอ๊ะ แล้วนั่นถือถ้วยอะไรมาล่ะ ยายที่อยู่ข้างบ้านเราเขาทำแกงไตปลาซะเยอะเลยจ้า เขาเลยแบ่งมาให้ยายด้วย ยายดูสิจ้าน่ากินมากเลย ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หลานจะกินแกงไตปลาถ้วยนี้ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมจ๊ะยายก็มันน่ากินน่ะ ก็ยายเกลียดอีนางข้างบ้านนั้นไง ไม่ว่ายังไงหลานก็ห้ามกินของที่มันให้มาโดยเด็ดขาด ดีไม่ดี มันถุยน้ำลายลงในแกงไปแล้วนะนั่น ถ้าเผลอกินเข้าไปจะทำยังไงล่ะทีนี้ ใครจะทำแบบนั้นล่ะจ๊ะยายสกปรกแย่เลย ก็อีนางข้างบ้านนี้ทำ ไม่หรอกจ้ะยาย หนูว่ายายมองโลกในแง่ร้ายเกินไปไหม ยายคนที่อยู่ข้างบ้านเราแกก็ดูใจดีออก แล้วก็ดูเป็นคนสะอาดสะอ้านด้วย ถ้าเองยังชื่นชมมันให้ยายได้ยิน ยายจะไล่เองไปเป็นหลานมันเลย เอาไหมล่ะไปเป็นหลานมันไหม ไม่จ้ะยาย อ้าวยายของมิวกี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายวันเลยเป็นไงบ้างจ๊ะเนี่ยก็ดีนะทำไมหรออ๋อวันนี้ฉันทำพะแนงไก่อ่ะมีซะเยอะเลยแบ่งไปกินสิไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากเอาเธอเอาไปให้มิวกี้กินก็ได้ก็ได้ฉันไม่มีทางให้หลานของฉันกินอาหารฝีมือแกหรอกนี่แน่เททิ้งให้หมดเลย นั่นยายเทอะไรทิ้งอีกแล้วจ๊ะพะแนงไก่ที่ยายข้างบ้านให้มานะสิทำแบบนี้อีกแล้วเหรอจ๊ะยายเสียดายของแย่เลยไม่ต้องเสียดายหรอกหลานของสกปรกเททิ้งน่ะดีแล้วทำตัวเป็นคนดีนักใช่ไหมวันนี้แหละฉันจะทำให้แกท้องเสียขี้แตกไม่หยุดเลยคอยดู ฉันทำพะโล้แล้วก็ใส่ยาถ่ายลงไปใส่ยาถ่ายเยอะขนาดเนี้ยรับรองขี้แตกทั้งวันแน่แค่คิดก็สะใจแล้วอยากรู้จริงๆว่าความดีที่แกทำไว้มันจะคุ้มกะลาหัวแกได้หรือเปล่า <laughs> โหวันนี้ยายเข้าครัวด้วยพะโล้ที่ยายทำน่ากินจังเลยถ้าอย่างนั้นหนูขอชิมหน่อยนะจ๊ะไม่ได้เด็ดขาดพะโล้หม้อเนี้ยยายทำให้ยายข้างบ้านคนเดียวหลานไม่มีสิทธิ์กินเด็ดขาดแต่ว่ามันมีตั้งเยอะนะจ๊ะยายแบ่งให้หนูกินบ้างไม่ได้หรอเอ๊ะหลานคนนี้นี่บอกไม่ได้ก็ไม่ได้ไงแล้วอย่าให้รู้นะว่าหลานแอบกินไม่อย่างนั้นยายจะตีให้ตายเลยไม่กินก็ได้จ้ะอันนี้ยายทำเสร็จแล้วเอาไปให้ยายข้างบ้านให้ยายทีจ้ายายสวัสดีค่ะคุณยายอ้าวมิวกี้เอาอะไรมาให้ยายจ้ะเนี่ยพะโล้ค่ะคุณยายยายหนูทำเองเลยนะคะยายให้เอามาฝากนะคะจ้าฝากขอบคุณยายของหนูด้วยนะ หนูมานั่งกินข้าวด้วยกันสิจะดีเหรอคะดีสิจ๊ะเดี๋ยวยายตักพะโล้ราดข้าวให้นะค่ะนี่จ้าขอบคุณค่ะแล้วคุณยายจะทานด้วยกันไหมคะยายยังไม่หิวน่ะหนูกินก่อนเลยค่ะ โอ้ยอิ่มจังเลยอ่ะกินหมดเกลี้ยงเลยเก่งมากโอ้ย โอ้ย เป็นอะไรจ๊ะหนูโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยหนูปวดท้องจะตายอยู่แล้วโอ้ยรอแป๊บนะเดี๋ยวยายไปตามยายของหนูมาดู นี่นี่ยายของมิวกี้มีอะไรไม่ทราบก็มิวกี้นะสิกินพะโล้ที่เองให้มาตอนเนี้ยปวดท้องบิดเกร็งไปหมดเลยแถมยังท้องเสียวิ่งเข้าวิ่งออกห้องน้ำหลายรอบแล้วจริงเหรอมิวกี้หลานยายมิวกี้เป็นยังไงบ้างหลานยายจ๋าหนูเข้าห้องน้ำเป็นสิบรอบแล้วหนูไม่ไหวแล้วจ้ะยาย มิวกี้แข็งใจไว้นะหลานเดี๋ยวยายจะพาหลานไปโรงพยาบาลแล้วนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะเป็นเพราะฉันเองทำพะโล้แล้วใส่ยาถ่ายลงไปหวังจะให้เองกินแล้วท้องเสียสุดท้ายหลานของฉันเป็นคนกินจนท้องเสียเสียเองอ๋อแบบนี้นี่เองฉันเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วฉันขอโทษเองด้วยนะที่ทำแบบนี้ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวมันเป็นยังไง